สวีดัสสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องมาให้อาหารปลาครับ
มื้อนี้เฮาอยู่ไสอาจารย์ตั้ม
อยู่ไอ้วัดพระโตครับผมวัดไอ้นี่หลวงพ่อโต
หลวงพ่อโตวัด โบสถ์
วัดโบสถ์ครับผม
ปทุมธานีใช่ไหมป้า
วัดโบสถ์สามโคกปทุมธานีเอาป้าเข้าไปด้วยสิวะ
นี่ถ่ายป้า
นี่ครับถ่ายครับถ่ายครับ
ป้ามีหน้าที่ฝาดหน้าวัดอยู่
โอ้ดีครับได้บุญได้บุญ
มาได้นะครับ
คนเยอะไหมป้า
ได้ก็จะได้บุญ
วันเสาร์อาทิตย์คนเยอะ
วันเสาร์อาทิตย์คนเยอะใช่ไหมอ๋อครับ
ครับผม
สวยสวยวัดสวยป่ะ
แล้วป้าล่ะ
เมื่อกี้ไปไหว้ป้าก็สวยฮะ
แม่
ป้าก็สวย
<laughs> เมื่อกี้ไปไหว้ไอ้พระมาแล้ว
เขาว่า
สิบผ้าให้
แอบดูหน้าป้าหน่อยสิป้า
ปทุมธานีครับปทุมธานี
มีด้วยเหรอเอ็งเนี่ย
<laughs> มันอยู่เดี๋ยวถ่ายอยู่ว่ะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนึง
ดูใน YouTube นะครับ
เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนี่แหละ
ครับผม
ครับ
แล้วช่องไหนเฉพาะวันนี้เหรอ
พรุ่งนี้น่าจะลงครับ
ลงวันนี้
ไอ้
จัน
ครับครับเดี๋ยว ไปสาว
เฮ้ย เขาอยู่ใส่บอกเพิ่นก่อน
อยู่ปทุมธานีครับ ครับอยู่วัดโบสถ์
มาผู้เดียวได้นะ มาผู้เดียวได้นะ
ผู้สาวนางโคโมอยู่
เจ้าไปใกล้ๆด้วย อู้ป่า เดี๋ยวจะเข้าไปใกล้เขาอยู่นี่ให้มันตั้ง เดี๋ยวมีโอกาสพระอาจารย์ตั้มมาเฮ็ดบุญนะครับอยู่วัดโบสถ์ปทุมธานี
บุญนางอยู่ไกลเลยครับพี่น้อง
<laughs> มันก็สิเห็นผลเร็วแต่
ผู้สาว
<laughs> เห็นผลเร็วเนาะบุญก็ได้
มันผู้สาวอยู่ไกลพี่น้อง อ้าวอ้าว เป็นไงเนาะ
มีโอกาสมาเที่ยวได้แล้วครับวัดโบสถ์ปทุมธานี มื้อนี้เฮา เจ้ากับพ่อกับ FC นะ ปลาพี่น้องปลาตัวใหญ่ใหญ่
โอ้พี่น้อง
คุณน่ะอู้ยน้ำกระเด็น
เฮ็ดบุญดีๆดิครับนี่
เอา
อ้าวอ้าว ลูกหนีก็ไม่ลูกหนีครับ
ฮะ
ลูกหนีก็ไม่ลูกหนี
เจ้าลองวานไว้ตั้งคุณให้น้ำมันสาดถือคนด้วย
โอ้ เราก็ต้องได้หลายๆครับ
แล้วลองย่างไปถามไปใกล้ๆ เจ้าลองไปถามมันดูโอ้จากการต่ำวังดูบางทีเบาไทยได้เบาไทยด้วยโอ้ยอย่างนี้
อย่างนี้อย่างนี้ก็
บ่แม่นปะ
เฮ็ดบุญ
แบบ เอามานี่กราบสวัสดีเพิ่นก่อนเจ้าถือกล้องให้ก่อย
เฮ็ ดบุญก็ได้บุญครับผม
ถือกล้องก่อย สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วกับช่องเฮียตั้มหำต่ง Channel เนาะมื้อนี้พระอาจารย์ตั้มมาเฮ็ดบุญพี่น้อง บุญกับข้าวขาว
เบิ่งพี่น้องบุญครับพี่น้อง เอ้ยมาผู้เดียวผมเมียอยากบอกอยู่ครับ
เดี๋ยวผมจะให้แบบอันนี้นะพี่น้อง
ให้แบบบุฟเฟ่ครับ
แบบบุฟเฟ่
ให้แบบบุฟเฟ่อ้าวจอ ลงผลปูนะครับ
โอ้โหดูมันขึ้นมาเนี่ย ดู
โอ
มันขึ้น้
โถพี่น้อง
เอา แบบเอาแหมาแบบวานบุฟเฟ่เลย โอ้โห ให้แบบบุฟเฟ่ต์ดิ
นี่บ่ได้กินเนี่ย
เป็นไอ้อาจารย์ต่ำเลยมาวัดแล้วสมใจไป
สนใจอยู่ครับ เอาซุ้มบนอยู่ทั้งนี่ค่ะไอ้นกเนี่ยพี่น้อง
เบิ่งมันตีตับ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  บุญกับขาวขาวพี่น้อง โอ้โหเปลี่ยนหมดแล้ววะ เจ้าจะลองให้แบบบุฟเฟ่ด้วยอาจารย์ตั้ม ให้แบบบุฟเฟ่ด้วย
มีท่านเกียร์พี่น้อง
<laughs> เบิ่งมันจะขึ้นมาป่ะนี่
เพิ่ง ครับ
หลายครับอ่ะ
ผู้ไหลดีครับพี่น้องเลย
โอ้โห
มันเชียงนกไปกินเลย
แบบ เอาแหมาทีเดียวเลยเด้นี่
เย็น
โอ้ยบุญขาวแห้งอ่ะบุญเห็นศาสตร์นี่อีหลีอาจารย์ตั้ม
แม่นครับ
ลองเพลงฟังนะ ลองเพลง <laughs> บุญพละ
เป็นบุญพลา เด้เนาะถ้าเฮามาพบพ่อพูดแล้ว ผู้เสือคือกัน บ่ อยู่บ่ ฮักที่นอที่ฝัน มาไผล่ะ ที่ยังหนีไหม โอ้ สงสัยเขาเว้าไทยวะ
ลองถามมันเขาอยู่บ้านใสบ้านไหน
น่าอยู่บ้านอยู่ไสกว่า โอ้ยคือยังง้อเนาะ โอ้น้ำดีดใส่
<laughs> ยังมี
น้ำฟุ้งใส่อย่างนี้แล้ว
ไปถามมึงเขามากับไผ
ตัวดี ไอ คนที่ไหนครับ คืออะไรครับ
อุ้ยเอาเทียบวะ
โอ้เที่ยครับ
คือได้มาพูด
โอ้ยต้องบอกตั้งไหนนี่
ไอ้จ้าง50 บาท
เจ้าเจ้าอีเลียนะเจ้าขอเบอร์ที่กะบ่
แล้วก็
กะบ่เอา
มี เบอร์โทรศัพท์ไม่ไอพอโทรหายามเมื่อคืนยามเหงาได้บ่ พอทีให้
ลงเพลงกีบเลยอาจารย์ต่ำเอา
ไอเมียเรียก <laughs> ได้บ่ ไอมีหวังเนี่ยบ่ตอนนี้ตอนนี้ล่ะ
เอา โอ้เขาบ่เบานำบ่เนี่ย เอาให้ได้ เอาให้ได้
บ่ยอมดอกตั้มวังดูเลย
ไป
กูคิดยามึงใจ
<laughs> ก็เจ้าว่าน่ะเจ้าคือกี่ยา
โอ้ไปกันครับ ที่บุญก็คือเรา ไปเอียบเลย
เพิ่นขอเบอร์แม่งนี่ล่ะ มีเบอร์ให้เพิ่นบ่
เอ้ยขอเบอร์เนี่ย เบอร์หยัง ที่จิตใจดำร้าย
เอาเจ้าอยู่ตามไม่ดีป่ะเอา มาเฮา นี่ครับเป็นบรรยากาศรอบวัด
บรรยากาศ ถ่ายพี่น้องเพิ่งไงมึงไง
พระเจ้าเจ้านำ
อ่ะครับโอ้พี่น้อง
นะครับเป็นพระ หลวงพ่อโต
อาหารปลาทั้ง50 บาทคู่ไงนี่
บุญบ่ถึงอีหลี ข้าเจ้าอายเนาะ
จีบสาวหันมาได้กันนะครับคนย่างนี้เหรอ กูคือขี้ยามังใจเลยนะครับ แต่ เขาว่าหนาเดียโพดวะเนี่ย
มื้อนี้อาจารย์ออดบ่ได้มานำเนาะครับอาจารย์ออดเมาเหล้า
ครับอาจารย์อดเมาเรา ขี่ได้ส่ง
<laughs> เอากราบลาพี่น้องเพิ่นซะ มื้อนี้มีความเฮฮาความกวนตีนของอาจารย์ตั้มมีส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวสิเอาลงช่องหมูอูดๆดีกว่าเนาะ
ครับ ซึ่งหิวเขาพี่น้อง
เอาลงช่องหมูอูดๆเนาะ
ติดตามนะครับช่องหมูอูด กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด
อยู่นำกันแหละ
สับคาสับขิง สับหน่อไม้สม
ซับคนวังหันพร้อม
สับคนมังหันพร้อมนะครับ
<laughs> บ่ให้เบอร์
ไม่เบื่อผมเสียครับก็ขอลาสวัสดีสวีดัส จวด
ไปแล้วครับไปแล้วอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนครับ